สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้องไอด้าก็จะมากินเยลลี่รูปไข่ดาวจ้าทุกคนน่ากินไหมคะทุกคนดูหน้าตานี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเหมือนไข่ไหมคะส่วนซองนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่อย่าลืมไปหาซื้อกินกันนะคะ อุ้ยทุกคนมีอันนี้ด้วยเดี๋ยวเรามาแกะตัดเลยเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเรามาตัดกันเลย โอ้โอ้โอ้ ว้าวทุกคน เฮ้ยทุกคนมันมีเสียงด้วยจ้า มาทอดกันเฮ้ยเดี๋ยวหรือว่าหรือว่าเราจะตัดกันเลย ตัดกันเลย อุ้ยไข่แดง น้องไอด้าขอกินไข่แดงนะจ๊ะ จิ้มแม่งเลย หยิบกินนะ อือไข่แดง